สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครูพิมอีกแล้ว ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้ ในหน่วย เรารักประเทศไทย วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการร้องเพลงชาติไทย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วย เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกอ่านพร้อมๆกับคุณครูและเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านคำคล้องจองพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ
คำคล้องจอง สวัสดีธงชาติไทย ธงชาติไทยนั้นมีสามสีคือ หนึ่ง สีแดงหมายถึงชาติ สอง สีขาวหมายถึงศาสนา สาม สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทย เรามาอ่านคำคล้องจองพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ คำคล้องจอง สวัสดีธงชาติไทย ธงชาติไทยนั้นมีสามสีคือ หนึ่ง สีแดงหมายถึงชาติ สอง สีขาวหมายถึงศาสนา สาม สีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ไทย
เด็กๆได้อ่านคำคล้องจองสนุกๆกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการขับร้องเพลงชาติไทยกันค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะคะ เคยได้ยินและเคยร้องเพลงชาติไทยกันแล้ว เพลงชาติไทยเป็นเพลงประจำชาติไทยเรานะคะเด็กๆ ซึ่งการร้องเพลงชาติไทยเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเรานะคะเด็กๆ จะแสดงถึงความจงรักภักดี และเป็นเอกลักษณ์ของไทยเรานะคะ เวลาเด็กๆได้ยินเสียงเพลงชาติไทย เด็กๆควรปฏิบัติตนอย่างไรคะ ใช่ค่ะ เมื่อเราได้ยินเสียงเพลงชาติไทย เราควรยืนตรงเพื่อเคารพธงชาติ เพลงชาติไทยเราจะได้ยินสองเวลาด้วยกัน นั่นก็คือ แปดนาฬิกา แปดโมงเช้า และ สิบแปดนาฬิกา หรือ หกโมงเย็นนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทุกคนนะคะ ไปร้องเพลงชาติไทยพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกร้องเพลงชาติไทยกันเลยค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
วันนี้เด็กๆนะคะ ก็ได้ฟังเพลงชาติไทยกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมไปหัดและไปฝึกร้องเพลงชาติไทยกันให้ได้นะคะ คุณครูขอฝากนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยฝึกการออกเสียง ตามเนื้อร้องของเพลงชาติไทยให้กับเด็กๆ เพื่อที่เด็กๆจะได้ร้องเพลงชาติไทยที่ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
มาดูภาระงานในวันนี้กันนะคะเด็กๆ ภาระงานในวันนี้ในหนังสือเรียนรู้การอ่านและการเขียนหน้าที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในหน้าที่ สามสิบ กันนะคะ ฝึกคัดคำตามรอยปะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำออกเสียงควบกล้ำรอเรือ ลอลิง เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ อ่านออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูนะคะ รึ อ่านว่ารออึรึ รือ อ่านว่ารออือรือ ลึ อ่านว่ารออึลึ ลือ อ่านว่ารออือลือ ฝึกอ่านคำ รออารา รออะระ รออิงอริง รออัวรัว รอเอียงอเรียง รอโอมอรม รอเอือนอเรือน แถวที่สองนะคะ เป็นการออกเสียงตัวลอลิงนะคะเด็กๆ ลออาลา ลออะละ ลออิงอลิง ลออัวรัว ลอเอียงอเลียง ลออุมอลม ลอเอือนอเรือน ต่อไปนะคะ เป็นงานในหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนฝึกคัดคำตามรอยปะ แล้วก็ระบายสีภาพที่เด็กๆชอบมากที่สุด ซึ่งในภาพในหน้านี้นะคะ จะเป็นฤดูต่างๆ ได้แก่ฤดูอะไรกันบ้างนะ อ่ะ มาดูภาพแรกนะคะ ฤดูร้อน ภาพที่สอง ฤดูอะไรคะ ฤดูฝนนั่นเอง ต่อไปภาพที่สาม ฤดูหนาว ให้เด็กๆนะคะ เลือกหนึ่งภาพที่เด็กๆชอบที่สุดเลย ว่าเด็กๆชอบฤดูร้อน ฤดูฝน หรือฤดูหนาวนะคะ ให้ระบายสีให้สวยงาม สำหรับวันนี้ครูพิมฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย